กราบสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสู่หูสู่คน กลับมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวแมน ปอ โต สภาพ เป็นตาย้านขนาดพี่น้องเอ้ย ลงมา แต่สวรรค์มาเห็นสภาพนี่ป้าตกใจเลย รถ แก่เศษเหล็ก ปอ โต เป็นตาหน้า ถามแม่ใหญ่นี่เพิ่นว่า ปีนเอง ปอ โคตรเป็นตาย้าน อืม รถแก่เหล็กแก่ลา น่าสิแม่น ปอ โต อุบัติเหตุ น่าสิมาจากทางเส้นนั้นพี่น้อง สาดลงมานี่ เห็นแวบแรกนึกว่ารถไถ ชนกับรถใดพี่น้องเอ้ยที่แท้บ่แม่น อืม แม่นบ่ นี่เป็นเรือนรถไถ ปีนเองแล้วอะน่าสิบ่แม่น น่าสิเป็น รถ ไถ ชนกันบ่หรือแนวใด โอ้ เป็นตาน่า
มีคนเจ็บบ่
เขาเอาไปโรงหมอแล้ว
แต่โดนแล้วบ่เนี่ย
บ่รู้เด้เราก็หาก็มาเห็น
ปลาสูนแท้
<laughs> เขายังว่ากะด้อกะเดี้ย ถามเขาเจ้าว่ามันปีนเองแม่นบ่ โอ้โห โอ้ยนะพี่น้องเอ้ย เห็นสภาพรถแบบนี้คนบ่น่าสิรอด
ปลา
น่าสิเป็นรถไถกับรถใด
ไปบวกกันหาได้บ่
<laughs>
ก็สมองหยอกหักแต่ว่า
น่าสิรถไถน่ะน่าสิแก่พวกคาดพวกอิหยังกำลังสิไปนาเบิ่ง รถใดน่ะน่าสิแก่เหล็ก พวกซื้อเหล็กซื้อลาแหละพี่น้องเอ้ย แคมทางมาโอ้ กระโจะกระดี้ เป็นตาย้านขนาด โอ้โหเบิ่งเอาเด้อพี่น้องป้ายรถ ผู้ใดนักเลข จัดไปเลย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ป้อ พามาเบิ่งใกล้ๆเลยบ่ อืม มีเห็นหมากพร้าวพี่น้องน่าสิเป็น รถไถกับรถ ฮุนไดนี่แหละ เขาเจ้าว่ามันปีนเองน่าสิบ่แม่น โอ้โธ่ ขนลุกเลยพี่น้องเอ้ยเห็นท่านี้เลย อุบัติเหตุนี่กระโดกกระเดี้ยแท้นี่ ดี บ่าวแม่นลงมาแต่เฮียนเลยลงมาเห็นในนี่ป๊อ รถไถตัวนี้น่าสิแก่ แก่เฮือนรถไถมาติบ่ อืม สภาพ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้ย น่าสิแก่หนักเกินนะรถฮุนไดก็ได้ ก็เลยสภาพเป็นแบบนี้ เสียว ไผอยากจอดเบิ่งพี่น้องเอ้ยขนาดว่าแม่นจอดเบิ่งเป็นตาหน่ายอยู่ เละแฮงอีหลี ในสภาพ โคตรเป็นตาย้าน โอ้ น่าสิมาแต่ทางพู้น มาด้วยความไวสูง มาด้วยเส้นตรง มาฮอดนี่น่าสิเสียหลัก แล้วก็น่าสิปี้นเละตุ้มเป๊ะลงในนี้เลย ก็ อื้อหือ เบิ่งเอาตามที่เห็นนั่นแหละ อืม ผู้หญิงมาเมื่อกี้ยังมาถ่าย รูปไปเบิ่งต่ออีก รถฮุนไดสีฟ้า แก่เหล็ก ยังบ่รู้เลยว่าตำกันบ่หรือว่าแนวใด เบิ่งคือมีเรือนรถไถนำแล้วก็ มีเศษเหล็กมีหัวรถถอกรถไถอิหยังหลายอย่าง อืม ลงมาจังหวะนี้เลย ปีนี้เลยโอ้โห โอ้ย เดี๋ยว ไล่ต่อไปจะเป็นคันนี้ อืม พูดเป็นตาหน่าย ร่องรอย สอบถามเขาเจ้า ปี้นเลยอืม เกือบค้างอยู่ปลายไม้เลย <laughs> เป็นตาหน่าย จับถ่ายกล้องยังสั่นพี่น้องเห็นแบบนี้ เป็นหยังสิเกิดอะ อืม น่าสิประมาณ สามสี่รอบความบ่กลัวเบิ่งจากสภาพแล้วจนสิปีนขึ้นต้นไม้จนหักเป็นลาว อืม สิหลุดโค้งก็คือสิบ่แม่นเพราะว่าโค้งมามันอยู่บักไกลๆหนึ่ง พู้โค้ง อืม ตอนที่แรกตอนมาฮอดมีผู้ชายนั่งสองคนพี่น้องเอ้ย ถามเขาเจ้าว่าคนขับรถคนอยู่ในรถเอาไปโรงหมอเรียบร้อยแล้ว อู้ เสียวสัตว์ เลี้ยวร้ายหาย มานี่ขอจบส่ำนี้แหละพี่น้องก็ตามที่เห็น